ยินดีต้อนรับกลับมาช่อง MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Honda HR-V ปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า ยังคงความสปอร์ตและทันสมัยตามแบบฉบับของ Honda แต่ครั้งนี้มีการออกแบบใหม่ที่ดูดุดันและเฉียบคมยิ่งขึ้น ด้านหน้ารถมากับกระจังหน้าใหม่ดีไซน์สปอร์ตแบบรังผึ้งที่ดูแข็งแกร่งรับกับไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวที่มาพร้อมไฟ Daytime Running Light เพิ่มความหรูหราและปลอดภัยในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าถูกปรับรูปทรงใหม่ให้เข้ากับเส้นสายของฝากระโปรงที่ดูโฉบเฉี่ยว กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบเลดถูกติดตั้งในตำแหน่งที่ลดจุดบอดในการขับขี่ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยทำให้รถดูพรีเมียมมากขึ้นเส้นสายด้านข้างเน้นความโค้งมนและความต่อเนื่องจากหน้าถึงท้ายรถ ขณะที่ด้านท้ายของ HR-V ใหม่มาพร้อมกับไฟท้ายแบบเลดทรงเรียวยาวที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง เพิ่มความรู้สึกกว้างและดูหรูหรายิ่งขึ้น กันชนหลังมีดีไซน์ใหม่ที่สอดรับกับลุคสปอร์ตของทั้งคัน โดยรวมแล้วดีไซน์ของ HR-V ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความโฉบเฉี่ยวได้อย่างลงตัว ทางด้านสมรรถนะ Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด โดยรุ่นพื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ DOHC i-VTEC ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับจูนมาให้ขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ส่วนรุ่นไฮบริด E HEV ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Atkinson Cycle ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ซึ่งตอบสนองได้ดีกว่าเมื่อเร่งแซงหรือขับขี่ในเมือง ระบบขับเคลื่อนของรุ่นไฮบริดถูกออกแบบมาให้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก ทำให้การขับขี่เงียบและลื่นไหลมากขึ้น ในเรื่องของช่วงล่าง HR-V ยังคงให้ความมั่นใจในการเข้าโค้งและความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนที่ขรุขระ ระบบเบรกที่แม่นยำและพวงมาลัยไฟฟ้าที่ตอบสนองได้ดี ทั้งหมดนี้ทำให้ HR-V เป็นรถที่ขับขี่สนุกและมั่นใจทุกเส้นทาง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้เรียบหรูทันสมัยและใช้งานง่าย คอนโซลกลางถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด แปดถึงเก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มหนังพรีเมียมในบางรุ่น ปรับไฟฟ้าได้และรองรับสรีระได้ดีในระยะทางไกล ช่องแอร์แบบ Horizontal Line ทำให้การกระจายลมเย็นทั่วถึงห้องโดยสารเงียบขึ้นด้วยวัสดุกันเสียงที่มีคุณภาพสูง และพื้นที่ด้านหลังที่กว้างขวางทำให้ผู้โดยสารนั่งได้อย่างสบาย พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถก็ยังคงจุดเด่นของ เอช อาร์ วี ไว้อย่างครบถ้วนสามารถพับเบาะหลังแบบ หกสิบต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ตามต้องการ ระบบความปลอดภัยใน Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า ครบครันด้วยเทคโนโลยี Honda Sensing เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับมุมอับสายตาซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น สำหรับราคาจำหน่ายของ Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า ในไทยยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น บาทไปจนถึง หนึ่งล้านสองแสน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม เอส ยู วี ขนาดกลางไม่ว่าจะเป็น Toyota Corolla Cross Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ หรือ Nissan Kicks โดย